สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็มาตามต่อของปูขุนนะครับเด้อครับเป็นชุดของล็อกเงินล้านของเพิ่นครับชุดล็อกเงินล้านครับงวดที่แล้วก็เข้าครับ4114เนาะครับเนาะครับ ก็ของเพิ่นก็งามครับถือว่างามอยู่ครับชุดล็อกเงินล้านของปูขุนครับ ปูขุนเพิ่นมีหลายชุดครับ ครับชุดพญานาคก็มีชุดเต็มของปูขุนครับ สำหรับปูขุนนะครับเด้อครับลาวพัฒนาน้อยเพิ่นก็มีหมด ครับ ล็อกเงินล้านนะครับเด้อ ชุดนี้ ครับชุดล็อกเงินล้าน ของปูขุนล่ะครับ ล็อกเงินล้านเนาะครับเนาะ ครับ ของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้าครับ ล็อกเงินล้านครับงวดวันที่ 1แหละครับวันที่1เนาะ ครับวันที่1ธันวา66แหละครับ ครับสำหรับตัวเลขของปูขุนครับมันก็มามีหลายตัวก็จริงครับ สำหรับเลขปูขุนก็หลายตัวแต่ว่าเพิ่นกลมมาให้เพิ่นเด่นมาให้เนาะครับเนาะ จับเอาตัวเด่นตัวรองของเพิ่นครับเอาไปเล่นครับ เอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับปูขุนครับ ล็อกเงินล้านครับปูขุน ครับเป็นพระเอกมาตลอดแหละครับสำหรับปูขุนนะครับเนาะครับ ของเพิ่นครับ ล็อกชุดล็อกเงินล้านนะครับเด้อครับ ครับชุดล็อกเงินล้านครับ ปูขุนนะครับ งามเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของปูขุนครับ FC บางคนก็ ที่ว่ากับ เลขเพิ่นคือหลายตัวแท้มันก็เข้าสยามละครับแต่ว่าเพิ่นกลมให้อยู่ครับ ครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ของเสียงยาพาเลาะครับ เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับให้พิจารณาเอาครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะก็มีความเสี่ยงครับ พิจารณาไปนำกันครับ สำหรับชุดล็อกเงินล้านของปูขุน ครับวิ่งบนเพิ่นให้วิ่งนะครับเนาะ จับเอาครับจับเอา วิ่ง ครับสำหรับบน วิ่ง4กับ9ครับ4 9เนาะครับเนาะ สำหรับเลขปูขุนครับ ชุดล็อกเงินล้านครับ ครับจับคู่มาให้นะครับเนาะ จับคู่ครับจับคู่มาให้เพิ่นก็01 12 3 2 3 3 2ครับ 34 34 56 56ครับ 67 67 78 78 78 89 89 45ครับ สำหรับบนนะครับเด้อครับ ก็เพิ่นกลมมาให้ก็เป็น ชุดบน บนเพิ่นให้กลม4 5นะครับเนาะ สำหรับเลขกลมปูขุนครับ 4 5กับ8 9ครับ5 6เป็นตัวรองครับ พวกนี้เป็นตัวรองนะครับเด้อครับ อันนี้เป็นชุดบนครับ ชุดบนนะครับเด้อครับมานี่ชุดบน ครับ ชุดล่างที่นี่ครับล่างครับ ชุดล่างครับ เพิ่นให้วิ่ง 9กับ4ครับ9กับ4นะครับเด้อครับ9กับ4ครับ ชุดล่าง9กับ4มันกลมให้9ครับ9เนาะครับเนาะ ครับ9งามครับจับคู่ที่นี่ เบิ่งไกลๆกันนะครับเด้อ อันนี้เป็นชุดของล็อกเงินล้านของปูขุนครับ จับคู่ครับ จับคู่กับ25 25 25 36 36 47 47 58 58 69 69นะครับเด้อ 69 70 81หลายตัวก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็มาจับเอาครับ คัดเอาเนาะครับเนาะ 819 92 92 03ครับ 03เนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขปู่ขุนตัวรอง 47 47 69เป็นตัวรองครับ 92ครับตัวกลมครับ เป็นชุดของปู่ขุนครับ ปู่ขุนชุดล็อกเงินล้านครับ ครับเอาไปจับไปบายเบิ่งครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าครับ1441เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งในช่องของปู่ขุนก็มีนะครับเด้อ ปู่ขุนพารวยตาขุนพารวยล่ะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับมันหลายตัวครับ เบิ่งก็สิบ่ทันเนาะครับเนาะมันหลายคู่ครับสำหรับเลขปู่ขุนชุดนี้ครับ ครับงามครับ เลขปู่ขุนเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับ ผู้ใดมักก็จัดผู้ใดคัดก็ผ่านครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับเลขปู่ขุนล็อกเงินล้านครับ ชุดพระเอกของเพิ่นล่ะครับครับเขามาตลอดครับ20งวดแล้วครับ20งวดเขามาตลอดแล้วครับยืนยันได้ครับทางช่องเสียงยาพาเลาะนะครับเนาะทาง YouTube ครับ เลขเพิ่นดีมาตลอดครับเขาก็จับเอาตา ตัวเพิ่นที่ว่าเน้นๆมาให้เนาะครับเนาะ ครับ สรุปชุดล็อกเงินล้านครับ เลขงามครับ สำหรับปู่ขุนนะครับเด้อครับเอาไปจับไปบายเบิ้งลอตเตอรี่ครับ ก็มางามอยู่ครับสำหรับเลขวิ่งเพิ่นก็ให้9กับ4เนาะครับเนาะล่าง ก็9กับ4อย่างเดียวล่ะครับบนล่างก็ว่าได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นเขียนกลับไปกลับมาซื่อๆจับคู่มาให้เพิ่นก็ให้ กลมมาให้กับ8 9 4 5ครับสำหรับบนนะครับเด้อ ล่างเพิ่นก็ให้ 992 ครับ 92 ครับ สำหรับ 47 ก็เป็นตัวรองเนาะครับเนาะ 47 เป็นตัวรอง 47 69 ครับ งามครับ งามครับ มาสวยเลยครับ ชุดนี้ ชุดของปู่ขุนล็อกเงินล้านครับ งวดวันที่ 1 ธันวาเด้อครับเด้อ 66 ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนก็มีมาตลอดครับ เพิ่นก็ว่าเลขของเพิ่นก็งามอยู่เมื่อกี้นี่ครับ ครับ เลขของปู่ขุนกับเลขวินครับ สำหรับข้อวินเด้อครับเด้อ เลขวินเพิ่นเข้าหมดเลยครับ ทั้งสามตัวมันครับ มางามอยู่ครับ สำหรับชุดล็อกเงินล้านฝากไว้นะครับเด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องเชียงยาพาเลาะทาง YouTube นะครับเด้อ ครับ ผู้ที่มักก็จั่งจัดเด้อครับ สำหรับตัวเลขครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับ มีอยู่สำนักใดแน่ครับ พิจารณาเบิ่ง เขาเจ้าเด่นมาตัวใด เฮาก็เอาไปจับเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางแหละครับ ครับ ครับ บอกบุญไปนำกันล่ะครับ บอกบุญสำหรับเลขปู่ขุนพารวยครับ ทางช่องเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ เชียงยาพาเลาะทางช่อง YouTube ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงนะครับเด้อ ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำครับ ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ของปู่ขุนพารวยครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เชียงยาพาเลาะก็ขอสวัสดีครับ